สาวโพสต์เหยียดเงิน 5,000 จากเราไม่ทิ้งกัน ลั่นแค่ต้องการประชดรัฐบาล จากกรณีหญิงสาวรายหนึ่ง โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ว่าได้รับเงินจากมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่า 5,000 เข้าบัญชีแล้วค่ะ ก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็น ซึ่งทำให้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก เพราะหญิงคนดังกล่าวมีการใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ล่าสุดเจ้าตัวได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมระบุว่าเงิน 5,000 จะช่วยอะไรได้บ้างกับคนที่ถูกล็อกดาวน์ ต้องจ่ายค่าเช่า มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ไม่ได้โพสต์อวดรวย แต่ต้องการโพสต์ประชดรัฐบาลเท่านั้น โดยในโพสต์ระบุว่า โพสต์นั้นคือโพสต์ดิฉันเองนะคะ ดิฉันโพสต์ไปคือประชดค่ะ ข้อความเม้นด้านบนกับเพื่อน ก็มีอยู่ว่าประชด แล้วเงิน 5,000 มันช่วยบรรเทาอะไรได้บ้างล่ะคะ กับคนที่โดนล็อกดาวน์ ออกนอกพื้นที่ไปไม่ได้ ค่าห้องต้องจ่าย ค่าร้านค้าที่ต้องปิดไป และยังคงต้องจ่ายค่าเช่าร้านทุกเดือน โดนเจ้าของที่ไม่ลดให้สักบาท ถ้าวันนั้นดิฉันไปบขส.ทัน ป่านนี้คงได้นอนอยู่บ้าน ไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ และที่ดิฉันไปลงทะเบียน ก็มันเป็นสิ่งที่ดิฉันจะได้รับ ไม่ได้โพสต์อวดรวย แต่โพสต์ประชดรัฐบาล เงินในคลังที่พวกเราจ่ายภาษี ไม่มีเป็นหมื่นเป็นพันล้าน แต่อีแค่เงิน 5,000 ยังจะต้องมานั่งเลือกอยู่ว่าจะให้ใคร เข้าใจนะคะว่าคนเรานึกถึงแต่ความเพียงพอของตัวเอง แต่ไม่นึกถึงคนอื่นเลย ว่าเพียงพอกับเขาไหม ยินดีรับมงนะคะ และก็ไม่รู้จะขอโทษใครหรือขอโทษอะไร ทั้งนี้ภายหลังหญิงสาวคนดังกล่าว ก็ได้โพสต์อีกครั้งระบุว่า ขอโทษนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขอโทษค่ะ รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ